โอ้ยหืม ก็ปลุกแต่เช้าแท้วะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายชาวประมงคนหนึ่ง เขาอาศัยอยู่กระท่อมเล็กๆ และมีฐานะที่ยากจนมาก ทุกๆวันเขาจะออกมานั่งตกปลาในที่แห่งนี้
โอ้ยจะแม่นหิวแต่เด้เนาะ ตกปลาแต่เช้าฮอดค่ำก็ยังบ่ได้จักโต สงสัยสิได้เล็มหญ้าสวนหลังบ้านกินละมื้อแลงเนี่ย
ดูเหมือนว่าชีวิตเขาจะไม่มีอะไรดีเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเขา ในขณะที่เขากำลังนั่งเหม่อลอย จู่ๆก็มีอะไรไม่รู้ดึงเบ็ดเขา
เอ๊ะมันคือแปลกๆเว้ย เสือกกะบ่ติง คันปลามันก็คือบ่เคยดึงเบ็ดแบบนี้นะ เบิ่ง
เขาดึงมันขึ้นมา แต่สุดท้ายก็พบว่า มันไม่ใช่ปลา แต่เป็นไห ที่มีผ้าแดงคลุมไว้อย่างดี เขาเกิดอาการสงสัยว่าข้างในมันมีอะไร ทำไมถึงต้องผูกมันไว้
ทั้งในมันมีหยังว่าเขาคือผูกไว้แนวนี้ หรือว่าสิเป็นของหมอผีบ่ เฮ้ย ก็เป็นตาย้านวะ ย้านมันเป็นคืออยู่ในหนังหั่นนะ เปิดมาละผีโผล่ไว้บ่เอาดอก แต่ก็เก็บไว้ก่อน
เขาได้นำมันกลับไป แต่ในระหว่างทางที่นำไปนั้น ก็ได้ยินเสียงแปลกๆขึ้น ปล่อยข่อยถอน
เอ้ย เสียงเงียงวะ เอ้อมันก็บ่มีหยังเลยล่ะเอ้อหูฝาดบ่วะเอ้า ไปต่อกัน
ปล่อยข่อยได้ยินบ่มักจอย
แมะ ไอ้ล่ะ เสียงผู้ใดวะปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้ หากอยู่มือข่อยก็คือสั่นหรือว่าสิอยู่ในไหนี่บ่เนาะ
ช่วยข้าออกไปที
เจ้าอยู่ในไหแม่นบ่
แม่นแล้วข่อยอยู่ในนี่แหละ
อย่าอย่าบอกเด้อว่าจะอยู่ในไหนี่
แม่นแล้วนำข่อยออกไปแล้วข่อยสิให้เจ้าได้ทุกอย่าง
แล้วเจ้าเขาไปอยู่ได้แนวใดล่ะ
เออแล้วสิบอกนะ
ไหมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้ล่ะอ่ะปล่อยก็ได้ ใสเกิดอิหยังขึ้นหึ อ้าว
ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระแล้ว
โอ้เชี่ยจะเป็นไผน้ำเต้าน้อยๆนี่จะเข้ามาอยู่ได้แนวใดล่ะ <coughs>
ข้าเป็นพ่อมด ที่ถูกสาปนับหมื่นปี
Oh my goodness เป็นหมื่นปีเลยเหรอ
ถูกต้อง
ก็ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์น่ะสิ
พูดอีกก็ถูกอีก
โอ้เชี่ย
และเจ้าก็เป็นคนที่ปลดปล่อยข้าและข้าก็จะตอบแทนเจ้าด้วยการเป็นสมุนของเจ้า
หมายความว่าไงสมุน
ท่านสามารถขออะไรก็ได้ที่ท่านต้องการ
แบบขออะไรก็ได้น่ะเหรอ
ก็อาจจะนะ
โอ้คือดีแท้ว่าฮิฮิงั้นข้าขอ อาหารมื้อค่ำสุดพิเศษนะ
จัดไปอย่าให้เสีย
จอยสิบ่อดอีกต่อไป <laughs> เฮ้
ในที่สุดชีวิตจอยก็เปลี่ยนไป อะโหล นี่แก๊ปเหรอ ส่งอาหารที่อร่อยที่สุดในกรุงลอนดอนมาที่ป่าเมซอนด่วนเดอ อ่าแค่นี้แหละ
ขอบคุณที่ใช้บริการ ทานให้อร่อยนะ อ่าฮ่าไวทันใจจริงๆ
เรากลับบ้านกันเถอะ จอยดีใจมากที่จะได้กินอาหาร อร่อยที่สุดในชีวิตของเขา
บร
สงสัยจะเติมเยอะเกินไป
โทษทีดีดไปหน่อย นายช่วยเล่าประวัตินายให้ฟังหน่อยดิ
ย้อนไปเมื่อหมื่นปีที่แล้วข้าเดินไปที่หนองน้ำแห่งหนึ่งเพื่อหวังที่จะดื่มน้ำและจู่ๆข้าก็เห็นเงาแปลกๆที่อยู่ในใต้น้ำ ข้าก้มลงไปดูและสุดท้ายข้าก็เห็น
เอ้ย เอ้ย
มักหากินหัวมึงเอ้ยให้กูเว้าแต่ดน
อ้าย เศร้าไว้ว่าเถอะเว้ย คือรบกวนกูดีแท้มึงเนี่ยเออ เออจังสิก็คือไข่แน่เว้ย
ตื่นแล้วเหรอครับท่าน
มีตาก็เห็นตัวเนาะใช่ เขาหิวมากเลยอ่ะ
ได้งั้นรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้าหาอาหารมาให้
เออเออ
จอยไม่ต้องดิ้นรนหาเองอีกต่อไป
มันคือบ่เสกเอาวะ
ในขณะที่พ่อมดกำลังเดินหาอาหาร ก็พบเห็นกระดาษใบหนึ่งที่ติดไว้กับต้นไม้ นี่มันจดหมายอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยดิ ประกาศประกาศตอนนี้อาณาจักรจงเซินกำลังเจอภัยอันตรายจากยักษ์ร้ายที่กำลังเข้ามาบุกฮ่านและไผที่ปราบยักษ์ได้จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง แบบนี้ต้องให้มักจอยจัดสักหน่อยแล้ว พ่อมดได้นำจดหมายไปให้จอย
อยู่ไสล่ะของกินคือเห็นแต่จดหมาย
คุณชายจอยครับผมมีข่าวดีมาบอก
มันดียังไงอ่ะ
ตามนี่ครับท่าน
ให้อ่านก็ว่าให้อ่านดิอันนี้ว่าให้บอกเนาะ
อ่านอย่ามาหลายเรื่อง
โอ้เชี่ย ใครที่ปราบยักษ์ได้จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงนั่นเหรอ
ใช่มากครับ
แต่จอยยังไม่เห็นหน้าเจ้าหญิงเลย
เอาเถอะท่านขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิงยังไงก็ต้องสวยเชื่อผม
ก็แม่นอยู่แล้วก็สิเอาหยังไปปราบยักษ์ล่ะบ่ได้มีพลังวิเศษ
เดี๋ยวผมช่วยท่านเอง
โอ้ยหามเอ้ยตกใจหมดมึงบอกกูดีๆก็ได้ตัว
มันเป็นสไตล์ ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางไปยังอาณาจักรจงเซิน และแล้วก็มาฮอดอาณาจักร ทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความอึ้งทึ่งเสียว
โอ้ สวยงามเหลือเกิน
กูบอกมึงละจอย
บ่คิดว่าสิใหญ่โตขนาดนี้
ขนาดวังยังซ้ำนี่เจ้าหญิงสิซ้ำใด
ข้อยก็ว่าคือเจ้าอยู่แล้วเฮาสิมัวลีลอเว้าอิสังเข้าไปกันติ
เข้าไปได้อยู่แต่ข่อยจะหายโตติดตามเจ้าไป
โอเคเอาจากฉันก็ได้
และพวกเขาก็ได้เข้าไปขอพบฝ่าบาท
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะมีคนมาขอเข้าพบค่ะ
นำเขาเข้ามา
ขอรับฝ่าบาท นำโตเข้ามาได้
เจ้ามีเรื่องอันใดจึงอยากมาพบข้า
ด้วยความเคารพครับฝ่าบาทข้าได้ข่าวมาว่าอีกไม่นานจะมียักษ์ร้ายที่จะมาทำลายปราสาทของท่านข้าอยากขันอาสาเป็นผู้ที่จะปราบยักษ์ตนนั้นนะครับ
<laughs> เจ้าแน่ใจหรือว่าจะช่วยข้าได้มีเจ้าชายมาเป็นร้อยองค์สุดท้ายก็ตายหมดเลย
เย้ยเอาจะได้ดีพอหมดสิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่
เดี๋ยวข้าช่วยท่านเองบอกไปสิว่าท่านไม่เคยกลัว
ข้าไม่เคยกลัวตาย
ขนาดงูยักษ์ผมยังเคยจับหักคอมาแล้ว
ขนาดงูยักษ์ผมยังเคยจับหักคอมาแล้วและภาษาอะไรกับแค่ยักษ์ธรรมดาตนเดียว
งั้นเจ้าก็ต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าจะปราบยักษ์ตนนั้นได้ ถ้าพิสูจน์ให้ข้าเห็นได้ข้าก็จะอนุญาต แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้เจ้า ก็จะต้องตาย
แล้วผมต้องทำยังไงหรอครับท่าน
โอ้มะลุกุกุยมะลุกุกุย
เพียงฮะ โอ้ my goodness
เจ้ามีพลังวิเศษ มหัศจรรย์จริงๆ ข้าเชื่อในตัวเจ้า ข้าอนุญาตให้เจ้าปราบยักษ์ได้ อย่าทำให้ข้าผิดหวังละกัน
เยดโดเยดโดข้าปราบได้ท่านจะให้อะไรกับข้าล่ะ
และถ้า ท่านอามาตย์ ไปเรียกลูกข้ามาที
ฮะ ครับฝ่าบาท
และแล้วจอยก็ได้เห็นเจ้าหญิง
อยู่ไสได้น้อเจ้าหญิง โอ้ ยังมาแต่ไกล
แต่ทำไมนะเจ้าหญิงถึงไม่เปิดหน้าออกมาให้คนอื่นได้เห็น
เอาคือมาเอาแพไปปกหน้าวะคือเฮ็ดแนวนั้นเทศไม่บ่
ถ้าเจ้าทำได้เจ้าจะได้แต่งงานกับลูกข้า
แต่เดี๋ยวนะทำไมต้องปิดหน้าเจ้าหญิงด้วยล่ะ
เจ้าหญิงโดนคำสาปถ้ายักษ์ตนนั้นตายเราถึงจะได้เห็นหน้าเจ้าหญิง
ได้งั้นข้าจะไปจัดการยักษ์ตนนั้นเดี๋ยวนี้เลย
โชคดีแล้วนำชัยชนะมา จอยตั้งใจมากเพื่อจะปลดคำสาปให้เจ้าหญิง
แต่เดี๋ยวนะยักษ์มันอยู่ที่ไหนล่ะ
เอิม ไม่รู้
ไม่รู้แล้วเราจะหาเห็นได้ไงล่ะ
นั่นนะสิ เดี๋ยวข้าคิดก่อนนะ อืม อ๋อ รู้แล้ว มันต้องอย่างนี้
ฮะ มันบินได้บ่
ขึ้นมาเร็วจอย
เออคันบินอยู่เทิงฟ้าก็คือสิเห็นง่ายอยู่
พ่อมดได้แปลงเป็นพรมเพื่อให้จอยบินหายักษ์ได้ง่ายขึ้น แต่จอยก็ยังหายักษ์ไม่เจอ
บินมาตั้งไกลก็บ่ทันเห็นเว้ย มันอยู่แถวใดวะฮะ อันอันเจ้านก เจ้าจักยักษ์บัวแถวนี้
ยักษ์เหรอ
แม่น
อ๋อ รู้จัก ทำไมเหรอ
เจ้ารู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้ แต่ฤาษีรู้ ลองไปถามฤาษีดูสิ
แล้วฤาษีที่ว่านั่นอยู่ที่ไหนล่ะ
พ้นอยู่พ้นอยู่ภูเขาลูกพ้นพุ่นนะ
ฮะ อ๋อ อยู่นู่นเหรอ ขอบใจเจ้ามากเจ้านกพูดได้
เออบ่เป็นหยังนะคนกันเอง
ไปละ
จอยมุ่งหน้าไปที่บ้านของเลสีเพื่อที่จะถามว่ายักษ์อยู่ไหน
มีใครอยู่ข้างในไหม ฮัลโหล เอ้ย เอ้ย เลสีอยู่อยู่บนนอ เลสีคุณเลสีครับเอ้ย เอ้ย
ใครมันบังอาจมาถิ่นข้าเนี่ย ข้าจะกินมันให้หมด
ท่านเลสีครับ อยู่ไหมเอ่ย
เจ้ามีอะไรข้าช่วยเหรอพ่อหนุ่ม
ท่านคือเลสีใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ข้าคือเลสี
ข้ามาปราบยักษ์ชั่ว ที่มันกำลังจะไปทำลายเมืองมนุษย์ และปลดปล่อยคำสาปของเจ้าหญิง ท่านรู้ไหมว่ายักษ์นั่นอยู่ที่ไหน
น้อยบังอาจสิมาฆ่าข้อย ข้ารู้ข้าเห็นว่ายักษ์นั่นอยู่ที่ไหน แต่ไหนๆก็มาแล้วอยู่ทานอาหารกับข้าก่อนดิเพื่อจะได้มีแรง
อ๋อได้ได้ครับ หิวพอดีเลย
เชิญเข้ามาเลยครับท่าน
จอยบ่ฮู้ว่ายักษ์ชั่วนั้นได้แปลงกายเป็นฤาษี
แล้วถ้าใครได้กินยาพิษของข้า มันผู้นั้นก็จะตาย ในไม่กี่วินาที และข้าก็จะกินมันให้หมด เงยคิดยังไงสิมาฆ่ากู โอ้จักยักษ์น้อยไปแล้ว
น้อย ที่แท้มึงก็เป็นยักษ์นั่นเอง บ่ได้การละแบบนี้นะ พ่อมดได้ลบล้างยาพิษที่ยักษ์ใส่ลงไป แต่เจ้ายักษ์ยังไม่รู้ตัว
นี่ครับท่าน เดินทางมาเหนื่อยๆกินนี่เข้าไปรับรองว่าหายเหนื่อยทันที จะได้มีแรงสู้กับยักษ์นะ
ขอบคุณมากครับท่าน ผมกินเลยนะ
จัดแล้วแล้ว อาฮะเจ้าโง่ในอาหารที่เจ้ากินนะมันมียาเบื่อและไม่กี่วินาทีเจ้าก็จะตาย
โอ้ไม่กูถูกวางยา
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
เจ้าเป็นใคร
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็คือยักษ์ยังไงล่ะ
ที่แท้เจ้าก็เป็นยักษ์นั่นเอง
ยักษ์แล้วก็จะกินหัวมึงอะนะแต่เดี๋ยวนะทำไมเจ้าไม่ตายล่ะ
เพราะข้าช่วยไว้ไง
เจ้าเป็นใครนะ
ข้าเป็นใครมันไม่สำคัญ แต่วันนี้เจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า
คือว่าเป็นตาย่านเถอะเว้ย
จงดู
ฮะดูยังอ่ะ โอ้สิแป้งล่างบ่ โอ้ไม่เจ้าคือซุปเปอร์ไซย่า
พูดอีกก็ถูกอีก
แต่มันมีในเวอร์ชั่นนี้ด้วยเหรอเอานี่ไปกินซะเออ
ตาย
หยุดนะมึงไม่จับซะดีๆอ่าฮะ
เอ๊ะ
มีดีแค่นี้เองเหรอ
ไปกู
อาณาจักรจงเส้นต้องเป็นของข้าผู้เดียวตายซะ
เออ เออเออ เออ
ตาย
อา
นี่นี่นี่ตายซะไอ้โง่ ตายซะนี่ ตาย แม่ตายยากเว้ยตาย
เอาขิงเอ้ย บอยกู
ตายแล้ววะ หืม
เออ
ตายอีก มิดมีดีซ้ำนี่เองบ่ เทื่อหน้าอย่าเว้าใหญ่เด้อ
ฮะ ฮะ
อ้าวมันยังบ่ตาย
ตายซะ
เออ
<laughs> ตายซะมักยักซัว
เจ้าหลอกลวงข้อย
<laughs> นี่ครับท่านหัวใจของเจ้ายักษ์ผมทำสำเร็จแล้วเด้อครับเด้อ
กล้ามากเก่งมากเจ้าทำได้ดีมากสมแล้วที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงข้าขอยกลูกสาวให้เจ้าณบัดเดี๋ยวนี้
Oh my goodness.
ในที่สุดสหายข้าก็สมหวังสักที ถือว่าข้าชดใช้บุญคุณที่ท่านช่วยข้าไว้แล้วหลังจากเสร็จพิธีแต่งงาน ต่อไปข้าขอเป็นอิสระนะ ข้าจะกลับไปหาลูกเมียที่ต่างจังหวัดเพราะข้าคิดถึงเขามาก และแล้วก็มาถึงวันแต่งงานของจอย และในที่สุด วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันที่ทุกคนจะได้เห็นหน้าที่แท้จริงของเจ้าหญิง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดหน้าเจ้าหญิงกันเถอะให้เจ้าชายของเราเปิดหน้าเจ้าหญิงเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดหน้าเจ้าหญิงเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดหน้าเจ้าหญิงเดี๋ยวนี้เปิดหน้าเจ้าหญิง
ในที่สุด วันที่จอยรอคอยก็มาถึงขออนุญาตเปิดหน้าเจ้าหญิงเด้อครับเด้อ
จ้าเอ๋
อาจารย์ หา
อ้าวคือเป็นงั้นวะ เฮ้อ
อ้าวใส่ว่าพ้นคำสาปแล้ว
ถ้ารักน้องจริงอย่านิ่งดูดาย
อ๋อบ่เป็นหยังดอกนะ คนเฮามันฮักกันที่ใจ
จอยฮักเจ้าหญิงโดยที่บ่แคร์เรื่องหน้าตา
วันนี้คุณสวยมากเลยเจ้าหญิง
คุณไม่รังเกียจฉันเหรอ
ผมรักคุณที่ภายใน อ้าว เจ้าหญิงก็เปลี่ยนหน้าได้ล่ะ
ฉันแค่อยากทดสอบใจของคุณ ว่าคุณจะรับฉันได้ไหม
เจ้าหญิงปลอมเป็นคนขี้เหร่เพื่อทดสอบใจของจอยและในที่สุดทั้งสองคนก็ได้คำตอบของกันและกัน อ่ะเฮ้ยคือเขินว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ภูมิใจเหลือเกิน
คนโสดตายทั้งเป็น
และแล้วจอยและเจ้าหญิงก็ได้อยู่นำกันอย่างมีความสุข ตลอดกาล